นะรอฟังเสียงนกหวีด เอาแล้ว อ่าเข้ามาเข้าแล้วบรรจุ มาดูสนใส่แล้วก็ โอ้ย สามสามสาม สี่ ห้า หก อ่าช่วยกันช่วยกันยิงช่วยกัน เก้า อีกหนึ่งอีกหนึ่ง หมดยังหมดยัง ยังยังไม่หมดยังไม่หมดหมดยัง พร้อมแล้ว รอฟังเสียงนกหวีด โอ้ จับไวเร็วมากอะ จับไวเร็วเกิน เอาใจเย็นใจเย็น บรรจุกระสุนใส่ซอง สี่แล้วสี่แล้วห้าห้า หก หกแล้ว ห้า ห้าห้า เจ็ดเจ็ด โอ้ทำลายสถิติโลกเลยชุดนี้ ผมยังไม่ได้ลงมาดูเลยครับ
บอกแล้วไปฟังลูกน้องแต่ราคาคุย
เอาพร้อมครับพร้อมหรือยังบรรจุกระสุนใส่ซอง
ต่อไปทีมต่อไป
บรรจุกระสุนใส่ซองเรียบร้อยแล้วมายืนที่แนวเลยนะครับ
สามวินาทีนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่แล้วเนาะ
เอาสามนาทีก็พอเด้อสามนาที
เอาแค่เอาแค่สี่สิบแปดวินาทีพอเฮา
ใช้กระสุนน้อยนะครับใช้เวลาเยอะหน่อยครับ
มามามา มามา เจ้าของสนามอย่าให้ขายหนาดิ
ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าพอพละกำลังกล้ามเนื้อมันล้าเนี่ยมันมีผล
มามาพร้อมแล้วครับพี่พร้อมพร้อมแล้ว
เอาวิ่ง
โอ้
มาด้วยความรวดเร็ว
ประสบการณ์ก็ได้บอกไปแล้วว่าวิ่งเร็วไม่มีปัญหา ไม่รู้จะวิ่งเร็วมาทำไม
เสร็จแล้วบรรจุกระสุนใส่ซองนะครับบรรจุกระสุน ใส่ปืน สามครับสามแล้ว สี่แล้ว ห้าแล้วหก เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วครับแปด เก้า ยังเก้าอยู่ยังเก้าอยู่ สิบโอ้โห
เอาวิ่งช้าแล้วโอ้ย แพ้สองก้อนแน่เลย
โอ้ยมานำหน้าเลยเว้ย
โอ้โห
แพ้ร้อยสองก้อนแน่เลยอย่างนี้เนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็น
ก้าวยาวเว้ยคนแรกนี่ก้าวยาว
อ้าวอ้าว เล็งปานี่เล็งปานี่หายใจเบาๆหายใจเบาๆ เออยังเหลือครบเออยังเหลือครบนะครับยังเหลือครบ พอแล้วไปหนึ่งแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด ใจเย็นแปดเก้าเป้าเดียว สิบ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าเลิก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 หยุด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 ก่อนหยุดก่อนฟาวฟาวออกตัวก่อนออกตัวก่อนไปไปถอยไปก่อนออกตัวก่อน
เดินไปช้าช้าช้าๆไม่ต้องรีบ
ถือว่าฟาวออกตัวก่อนออกตัวก่อน
เทคนิคเยอะจริงๆทีมนี้หลอกให้ทีมวิ่งก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
ใจเย็นใจเย็นวิ่งไม่มีผล
เอาเดินมาก็ได้ เอาเดินมาก็ได้ครับ ขอสามบอกว่าไม่มีผลเดินมาเดินมา
มันยิงทุกเป้าเป้าละนัดอะจบเนี่ย
เอานอนเร็วแล้วเออ หายไป กระสุนเล็งเล็งหายใจเบาๆนะครับหายใจเบาๆ การยิงปืนให้หายใจเบาๆโอ้โหล้มล้มไปแล้วหนึ่ง วางซองกระสุนไว้นะครับ
เราจะพออะไรสามสิบห้า
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนะครับว่าร้อยไหนไม่ได้นะครับเรามีให้แก้ตัวทุกเดือนนะครับ รางวัลที่หนึ่งสองพันบาทนะครับ เอาพร้อมแล้วประจำแนวละสองร้อยเลยครับ อ่ายกมือขึ้น เอามาลงพร้อมแล้วรอฟังเสียงนกหวีด
ล้มไม่ต้องลุก
ล้มจริงๆ
เอาคานมาคานต่ำมามาเนี่ยผมร้อยกว่าคานต่ำมาเนี่ย
เดินมาก็ได้เดินมาก็ได้อย่ารีบ
อ้วนมาใครวะเนี่ย
เดินเดินเอาเดินเอา
ไม่ต้องเดินเอาแม่นอย่างเดียว
ปีสามทหารปีสามคนอ้วนอ้วนน่ะ
โอ้โหมีทหารปีสามเนี่ยทหารปีสามเนี่ย ทหารปีสามมาจากไหนเนี่ย หลานโอ้ โหยังไม่ล้มเลยนะครับโอ้โห ล้มไปแล้วหนึ่งสองสาม ยังสามเป้าอยู่นะค่อยๆเลงสี่ ห้าหรือเปล่าจะจะห้าหรือเปล่านะครับจะห้าหรือเปล่า เอ่อกระสุนเหลือหรือเปล่าอ่าจะห้าไหม เป้าที่ห้าจะมาหรือเปล่าห้ามาแล้วนะครับโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเย็น หายใจลึกๆหายใจลึกๆก็เหลือห้าเป้านะเอามาลงรอฟังเสียงนกหวีดนะครับ
อย่ามั่นใจขนาดนั้นบอกเอาพันอ่ะเดินช้าๆก็ได้ เอาจะตายใจเย็นจะตายโอ้โห
ไม่มีอะไรต้องเสีย
ผมมีจ่าสายด้วย
จะใส่นิ่งมาก
แค่เอาเป้าลงหมดก็พอแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ไปแล้วหนึ่งแล้วโอ้โห จะมีสองหรือไม่มีสองหรือไม่ โอ้สองมาหรือยังโอ้โหเป้าสามโอ้โหสามสี่แล้วสามสี่ห้าเหลือห้าเป้าห้าเป้า หก เจ็ดแปดโอ้ยสองเป้า เฮ้ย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  โดนไหม เอาอีกสองเป้าอีกสองเป้าเร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่ไหวแล้วปืนติดขัด
พอแล้วพอแล้วยิงให้หมดยิงให้หมด
ยิงให้หมดเลยนะครับแต่ถ้าติดขัดก็ไม่ต้องยิงนะครับ